สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลยนี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ไก่2ชิ้นนี่ไก่ร้านลุงกินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะ อร่อยเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
ที่นี่แหละที่นี่แหละบันนี่แต่ว่าเราจะต้องไปหาจุดที่แบบหิมะหนาๆน่ะเพื่อเราจะได้เล่นหิมะปั้นตุ๊กตาหิมะ snowman สไลด์ลงกันได้เต็มที่น่ะเพราะถ้าหิมะไม่หนาถ้าเราเดินล้มหรืออะไรมันจะเจ็บน่ะโอ้ยอย่างเช่นแบบนี้น่ะเอ้ยแต่ว่าถ้าหิมะหนาๆน่ะเราตกลงไปปุ๊บเราจะไม่เจ็บเพราะมันมีหิมะเป็นแบบปุยนุ่น โอ้
เย่ shygal ฉันก็พยายามพาเธอมาดูบริเวณที่แบบหิมะหนาๆแล้วนะว้าว
โอ้ โอ้ย
โชคดีนะเนี่ยที่รถคันนี้มัน วิ่งอยู่บนหิมะได้น่ะ
โอ้มันเจ๋งมากเลยน่ะ
บริเวณนี้น้ำเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะ shygal ไม่มั่นใจว่า ใช่ที่เธอตามหาไหมน่ะให้ลองดูก่อนสิ
นี่ เอ๊ นี่พื้นมันแข็งไปน่ะ
อืม
โอ้แต่ว่าตรงนี้โอ้มันพื้นเป็นน้ำแข็งหมดเลย เราเล่นสเก็ตได้น่ะ
นี่สเก็ตตรงนี้ได้เนาะ
ไอสเก็ตไอสเก็ตเธอลองเอารถเธอรถเรือบินเธอมาขับบนนี้สิ
นี่ไง
ว้าวโอ้ติดไฟแล้วด้วย เพราะว่าข้างล่างนี้มันมืด
ใช่ไหมมืดเนาะ
ใช่เลยใช่เลย ว้าว
ติดไฟท้ายด้วย นี่นะ
<laughs>
ต้องเป็นสีแดง
เวลา
ไฟท้ายสีแดง
เราเกิดเหตุอะไรจะได้มีคนเห็น
ใช่แล้วฝั่งซ้ายสีเขียว นี่
โอ้นี่มันรถคริสต์มาส
โอเค
โอเค
ไปกันต่อ
เออกระโดดขึ้นไม่ได้ กระโดดขึ้นไม่ได้ชึบ เออ โอ้ทำไมฉันขึ้นไม่ได้น่ะ อีกทีอีกทีเออขึ้นได้แล้ว พร้อมจ้า ไปหาหิมะปุยนุ่น อุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้ตรงนี้ทางตันแฮะไปไม่ได้น่ะเขากั้นไว้แสดงว่าข้างหน้าต้องมี
อ๋อ
หิมะถล่มแน่เลยปุยนุ่นมากเกินไปแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่านะ
โอเค หรือว่าเราจะต้องกลับขึ้นไปข้างบนกันนะ
โอเคกันเดี๋ยวบันนี่จะพาขึ้นไปข้างบน
Go go go
ตอนนี้เรามาสำรวจกันนะทุกคน พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่เหมาะเหรอ shygal
มันแบบหิมะแข็งไปน่ะเราจะเอาตัวลงไปฟุบไม่ได้นะสิ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ขับไปดูเรื่อยๆก็ได้
โอเคฉันก็ว่า ไปกันต่อ
ก็ขับขึ้นมาบนภูเขาที่สูงที่สุดของยอดเขาแห่งนี้แล้วนะ shygal ถ้าเธอหันซ้ายหันขวาเธอก็จะเห็นน่ะ
เอ๊ะฉันก็พยายามดูอยู่อ่ะ
นี่หิมะยังมากไม่พออีกเหรอเนี่ยเออ
เอ้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ย โอ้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 
โอเคเอียงซ้ายหน่อย เอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้ายนิดนึง
โอ้โอ้โอ้ชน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 โอ้โอ้ไม่ชนแฮะโอ้ไปได้ด้วยแฮะ
อา เออเอียงขวาเอียงซ้าย
เอียงซ้ายเอียงขวา เอ้ย โอ้
โอเค ตรงนี้พอจะเป็นปุยนุ่นให้ shygal ได้ไหมน่ะไม่ได้ขออื้อหน่อยนะไม่ไหวอะ
ว้าว เอ้าก็น่าจะเย็นน่าดูใครกัน ทำไมเธอรู้ว่ามีห้องน้ำที่นี่ด้วยน่ะ
คือ มันเป็นห้องน้ำที่วิวสวยที่สุดที่มีอยู่ในเมืองนี้แล้วน่ะ
ว้าวเป็นการอึแบบมีความสุข
อ้าว
<laughs>
รู้สึกดี shygal เธอลองบ้างไหม
เอ้าไหนขอลองนั่งหน่อย ชึบ ชึ
เออ
บ
โอ้ shygal เธอ
เออ
ใช้ท่าพิสดารในการอึแฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวฉันยังไม่ปวด
โอเคงั้นเราลงข้างล่างกันดีกว่าถ้างั้น
โอ้ เดี๋ยวฉันส่องฉันส่อง
ไปหาเดิน
ฉันมองจากตรงนี้แป๊บเพราะตรงนี้เป็นมุมที่สูงที่สุดของที่นี่นี่นา
ใช่
เอ่ม โอ้บันนี่ฉันว่าฉันเจอแล้ว
เจอแล้วก็ไป
เธอไม่ถามเลยเหรอว่าตรงไหนน่ะ
ก็ shygal นำไปไง วิ่งไปเลยเดี๋ยวมันนี่ขับตามเอง
เอ้าไม่ได้น่ะ กลับไปตรงที่เดิมที่เรามา
โอ้ให้ตายเถอะ
ชึบ
ลงทางนี้เลยทางลัดทางลัด
ว้า ว เราจะบิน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 โอ้ยเออเออมันลงล่างน่ะ
ตีลังกาด้วย อย่างเจ๋งเลยไปทางที่เรามาใช่ไหม
ใช่เลยกลับไปยังที่เดิมฉันเห็นแล้วตรงนั้นแบบหิมะหนาสุดแล้ว
นี่เราเป็น hoverboard นะเป็นเรือที่ลอยอยู่บนพื้นได้นะ วิ่งบนหิมะวิ่งบนหิมะ
ชิบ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 
ดิฟดิฟดิฟ เป็นไง
เป็นไงทุกคน
ดิฟ ดิฟ
ไปสำรวจตั้งไกลแล้วก็ต้องกลับมาที่เดิมเพราะที่เดิมมันหนาสุดแล้วทางนั้นทางนั้นทางนั้นด้านหน้าน่ะด้านหน้าน่ะเธอเห็นไหมเธอเห็นไหม
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ที่เป็นเนินเนิน ใช่เลย
โอ้นี่ไงตรงนี้โอ้ปกปุยมาก
โดดลงก่อนเลยไม่เจ็บจริงๆด้วย
โอเค ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วย
<laughs>
ขุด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 ต้องทำอะไรนะ
ขุดเล่นหิมะปั้น snowman กัน
ขับตั้งไกลแค่นี้นะ
อ่ะก็ใช่น่ะสิ ขุด
ขุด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 โอ้
ขุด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 
shygal บันนี่เจอฟอสซิล
โอ้ไหนไหนไหน
เอ้าฟอสซิลฟอสซิลฟอสซิล นี่ไงฟอสซิล
ว้าว มันโดนหิมะปกคลุมแข็งไปเลยหน้าขาวโพลนร่างฟอสซิล
เจ๋งเลยฟอสซิล
ว้าวการค้นพบที่ยิ่งใหญ่บันนี้
ว้า ว ตัวอะไรเนี่ย
โอ้
ยกขึ้นมาดูพลิกฟึบฟึบโอ้
โอ้ โอ้
โอ้ นอนอยู่ในหิมะด้วยน่ะ
โอ้
แลบลิ้นใส่ด้วย หน้าตาทะลึ่งตึงตังนี่นะนี่นะนี่นะเนี่ย
โอ้ โอ้ <laughs> มันโดนสตาร์ฟไว้หน้าแบบว่าโดนน้ำแข็งโดนความเย็นเลยโดนสตาร์ฟแข็งแบบนี้ เกอะโอ้
โอ้ โอ้มันชักใช่เข้า
โอ้ โอ้ เหมือนมันจะ
โอ้มันพยายามจะลุก มันติดน่ะเดี๋ยวบันนี่ช่วยดึงนะนี่เหยียบหน้าอกแล้วดึง
โอ้
ดึง
โอ้นี่มันคือตัวอะไรเนี่ยโอ้
เหยียบหน้าอกแล้วดึงเหยียบหน้าอกแล้วดึงอื
ว่า เอ
ด
อ
ลุกไม่ได้อะดิลุกไม่ได้นะมันแน่นเนาะ
เออ เออ
เหยียบหน้าอกแล้วดึงอื
เหยียบแล้วดึงมันจะขึ้นไหมฉันรู้สึกเหมือนผีอำแปลกๆนะแบบเนี้ย
ด
โอ
อืม้ โอ้เขาขึ้นไม่ได้น่ะเราต้องช่วยไหม
เอ้ย เขา โอ้ ในเมื่อเราขุดเจอแล้วเขาพยายามจะขึ้นแล้วก็ช่วยก็ได้นะ เราเป็นคนดีมาก
ก็ได้เหรอ โอเคหนึ่งสองสาม
เออดึง ดึง
อื้อชึงโอ้โฮยืนได้ด้วย
โอ้ ในที่สุด
เอ๋
โอ้
นี่มันเปรต หัวลำโพง Banbaleena สองหัว คุ้นๆแฮะ
เออ คุณ
มันคือ โครงการทดลองเอเรียที่51 Banbaleena โครงการลับ แล้วมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงน่ะ shygal เราต้องรีบไปบอกคนอื่นแล้วว่าสัตว์ประหลาดมันหลุดมาจากโครงการทดลอง
โอ้ไม
เร็ว่
ใช่ก็ว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้องเป็นพวกเราที่เจอแบบนี้อีกแล้วนะ โอ้
ขึ้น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 รถขึ้นรถ
เอ้ย โอ้
นี่นะนี่นะเปิดไฟเปิดไฟเปิดผิดเปิดผิดมันนี่ขวางให้มันนี่ขวางให้
โอ้ โอ้ โอ้
ขึ้นเร็ว
ขึ้นแล้วจ้าโอ้ย
โอ้ไม่ใช่เกิ
โอ้มันดีด มันดีด
ล
shygal ออกจากเก้าอี้นะ โอ้ย
โอ้ วันนี้หนีก่อนละกันไม่รอแล้วทิ้งเลย shygal ไม่ต้องห่วงนะหิมะจะรักษาสภาพร่างกายของเธอได้อีก100 ปี
เอ้า shygal ว่าเดี๋ยวอีก100 ปี shygal ต้องกลายเป็นแบบเจ้าเปรต Banbaleena สองหัวตัวนี้แน่ๆเลย
อ่ะล้อเล่นกำลังวนไปรับ
เอ้า
จ้า ส่งซิกส่งซิกเปิดปิดไฟปึ๊บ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 มาแล้วมาแล้วมันนี่ลงจากรถเพื่อไปดึง shygal มาขึ้นรถเร็วเอ้าดึงไม่ได้ขึ้นรถต่อ
เอ้า เอ้า
ว้าย งั้นเดี๋ยวมารับใหม่นะไปก่อนนะ
เอ้ยอย่าลืมมารับฉันล่ะ